ำสะโตง
ข้าแต่เทพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยานด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้อยู่ในครองสุจริตมิตรภาพขัตติยราชประเพณี ประพฤติพานทุจริตคิดจะทำพยันตรายแก่เรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงพระมหานครศรีอโยธยากับเมืองหงสาวดีขาดไมตรีจากกันแต่วันนี้ไปตราบเท่ากาลปวสาน
หลังจากที่พระมหาอุปราชามังสามเกียรติได้ทำอุบายร้ายหวังลอบปลงพระชนต่อพระนเรศวรณเมืองแคลงโดยส่งพระยาเกียรติและพระยารามสองพระยามรมาดำเนินการ หากแต่สองพระยามรคิดสำนึกบุญคุณครั้งอดีตที่พระนเรศวรเคยมีต่อตนจึงขยายความลับนี้โดยนำความบอกผ่านมายังพระมหาเถรคันฉ่องทำให้พระนเรศวรประกาศไม่ขึ้นตรงต่อหงสาวดีอีกต่อไปและตัดสินใจยกทัพพร้อมครัวไทยที่พม่ากวาดต้อนไปแต่ก่อนและชาวมอญที่เมืองแคลงให้อพยพกลับกรุงศรีอยุธยา พระนเรศวรลอบพบกับมณีจันทร์หญิงคนสนิทมาตั้งแต่สมัยที่พระนเรศวรประทับอยู่หงสาวดีโดยมณีจันทร์นั้นเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของพระสุพรรณกัลยาพระพี่นางของตนเพื่อส่งข่าวหวังพาพระสุพรรณกัลยาและมณีจันทร์กลับไปอยู่กรุงศรีอยุธยาด้วยกัน
หม่อมฉันใคร่ห่วงพระองค์ยิ่งนัก มีเสียงร่ำลือในกลุ่มมอญว่าพระมหาอุปราชทรงคิดทรยศจะลอบปลงพระชนทูลกระหม่อม
เจ้าไม่ต้องวิตกไปหรอก ข้าล่วงรู้แผนทรยศทั้งหมดนี้แล้ว เจ้าควรจะเป็นห่วงพระพี่นางเถอะ
พระองค์มีพระประสงค์จะให้หม่อมฉันทำฉันใด
เจ้าจงเร่งเข้าไปกราบบังคมทูลให้เสด็จมาที่นี่ในค่ำคืนนี้
หม่อมฉันจะเร่งเข้าไปกราบบังคมทูลบัดเดี๋ยวนี้เลยเพคะ
พระสุพรรณกัลยา พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชหรือเจ้าฟ้าสองแควและเป็นพระโสธรเชษฐภคินีในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสครั้งเมื่อพระนางทรงมีพระชันษา 17 ปีพระบิดาได้ถวายพระสุพรรณกัลยาแก่พระเจ้าบุเรงนองไปเป็นพระมเหสีเล็กณกรุงหงสาวดี
พระนเรศให้หม่อมฉันมาทูลเชิญพระองค์กลับกรุงศรีอยุธยาด้วยกันไหมคะ ข้ามิอาจจากหงสาโดยเสด็จด้วยพระนเรศได้หรอกมณีจันทร์ เหตุใดเล่าเพคะ เจ้าก็รู้ว่าข้ามีลูกอ่อน หากจะพาไปพร้อมกับทัพพระนเรศก็จะถ่วงทางถอยเป็นภาระ พระองค์จะเพลี่ยงพล้ำศัตรูได้ หากข้าทิ้งพระราชบุตรไว้ไม่พาไปด้วยเล่า ก็ไม่รู้จะเกิดพยันอันตรายกล้ำกลายประการใด แต่หากพระองค์และพระโอรสจะยังคงประทับอยู่ในหงสาต่อสืบไป ก็จะต้องราชภัยห้อยอยู่หัวเป็นแน่แท้ เป็นกรรมเป็นเวรของข้า ที่จะต้องมาเป็นตัวประกันแทนพระองค์ดำข้าหาได้อาลัยกับโชคชะตาของตัวเองไหม ขอเพียงชีวิตข้าและลูกข้าแลกได้ด้วยชีวิตพระองค์ดำข้าก็ตายตาหลับแล้ว เจ้าจงนำปิ่นปักเกล้านี้ไปถวายพระนเรศ แล้วกราบบังคมทูลว่าข้าไม่อาจตามกลับอโยธยาด้วยได้ เจ้าจงตามไปกับพระนเรศแล้วคอยดูแลพระองค์เหมือนกับที่เจ้าเคยดูแลข้า เพคะ
เมื่อพระสุพรรณกัลยาไม่ปรารถนาจะเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาด้วย พระนเรศวรจึงต้องจำยอมทิ้งพระสุพรรณกัลยาไว้ที่เมืองหงสาวดีและเร่งจัดทัพพาเหล่าทหารครัวไทยและครัวมอญมุ่งหน้าสู่แม่น้ำสะโตงจนความนี้ถึงหูของสุรกรรมมา ขุนทหารคู่ใจของพระเจ้านันทบุเรที่ขณะนั้นกำลังทำศึกอยู่กับอังวะปล่อยให้พระมหาอุปราชามังกยอชวาบุตรชายอยู่สำเร็จราชการแทนณกรุงหงสาวดีสุรกรรมมาจึงต้องเร่งเข้าเฝ้าพระมหาอุปราชามังกยอชวาเพื่อแจ้งข่าวสำคัญนี้
มาเร็วจากเมืองแคลงแจ้งว่าสมเด็จพระนเรศเจ้าฟ้าสองแควเร่งถอนทัพหลวงกลับอโยธยา
แล้วพระยาเกียรติและพระยารามเล่า
สองพระยามีชื่อวันนี้แปรพักไปอยู่กับพระนเรศแล้ว เทครัวไทยมอญเดินทางมุ่งตรงไปยังแม่น้ำสะโตง นี่ต้องรอกันอีกสักกี่มื้อกี่ยามพระองค์จึงจะทรงยกทัพออกติดตามทัพพระนเรศ
ฟังเราสุรกันมา อุปนิขิตของข้าแจ้งว่าพระนเรศลอบเสริมกำลังทัพหลวงมา2 ราตรี บัดนี้กองกำลังข้างอยุธยาเห็นจะมีมากพอที่จะเข้าล้อมหงสาเราได้ การที่อยุธยาจะถอยทัพจึงเป็นอุบายศึกทั้งเพ
เห็นทีท่านต้องกลพระนเรศแล้วอุบายเพิ่มพลถอนทัพใช้มาตั้งแต่ยุคจีนฮั่นแตกเป็น3แผ่นดินใหญ่ท่านมาเห็นเป็นจริงเป็นจัง
อย่าบังอาจมาสั่งสอนข้า ข้าก็เจนจัดในวิชาสงครามสามก๊กไม่เป็นรองใคร ครั้งนี้พระนเรศคิดซ้อนกลเป็นหลายชั้น หวังให้พม่ารามันเราประมาทเชิงหลงพัดตามไป เราเป็นจอมทัพถืออาญาสิทธิ์หากผู้ใดไม่ฟังบัญชาเราจะลงอาญามันผู้นั้นให้สิ้น
ทัพหน้าของพระนเรศคงจะล่วงถึงฝั่งแม่น้ำสะโตงภายในราตรีนี้แล้ว อีกไม่เกิน2 ราตรีก็จะสร้างสะพานแพได้แล้วเสร็จเมื่อนั้นเราคงสิ้นหนทางคุมตัวพระนเรศ รออีกไม่ช้ามหาอุปราชจะเห็นจริงดังคำเรา สุรกรรมมา
ทัพพระนเรศวรรีบเร่งเดินทางเพื่อให้พ้นเขตแดนหงสาวดีจนถึงแม่น้ำสะโตงเหล่าทหารครัวไทยและครัวมอญเร่งผูกแพสร้างสะพานเพื่อใช้เดินทางข้ามแม่น้ำสะโตงกลับสู่กรุงศรีอยุธยา
พวกรามันมาถึงแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
พวกเราต่างหากเล่าพระยาพายน้ำ
พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาเร็วมา มา
นั่นน่ะให้ยกขึ้นมาหน่อย เอา เร่งฝีเท้ากันหน่อยให้คนแก่กับผู้หญิงนั้นไปก่อน ไป ไปเร็ว
ออกยาเสนาพิมุข เจ้ากับทหารของเจ้าจงเตรียมการให้พร้อม เมื่อพวกเราข้ามสะพานกลับครบทุกคนแล้ว เราจะระเบิดสะพาน พระพุทธเจ้าค่ะ
พระนเรศวรได้ทำการกวาดต้อนครัวไทยและครัวมอญกว่าหมื่นเศษข้ามแม่น้ำสะโตงล่วงหน้าไปก่อนได้สำเร็จ ส่วนพระองค์ทรงคุมกองทัพยกตามมาข้างหลัง ระหว่างเดินทัพกลับสุรกรรมมาได้แต่งทัพติดตามมาทันกันที่แม่น้ำสะโตง
ระเบิดสะพาน
กองทัพของสุรกรรมมาไม่สามารถข้ามแม่น้ำตามพระนเรศวรมาได้ สุรกรรมมาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจึงได้สั่งทหารระดมยิงด้วยปืนทุกชนิดที่มี ส่วนพระนเรศวรก็รับสั่งให้ทหารเอาปืนหามแล่งปืนนกสับคาบชุดระดมยิงตอบโต้ แต่แม่น้ำสะโตงนั้นช่างกว้างใหญ่เกินกว่ากำลังปืนของทั้งสองฝ่ายจะข้ามไปถึง ดูทีศึกครานี้จะยืดเยื้อ
พระองค์ควรจะหลบให้พ้นวิถีกระสุนปืนใหญ่พระพุทธเจ้าค่ะ จะปลอดภัยอันตรายกว่า
ยิง ยิงไปอย่าหยุด ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มหาบพิตรเคยเห็นเครื่องสาตาวุธ ที่พ่ออยู่หัวบาเยงนองนำกลับมา แต่อโยธยาศรีรามเทพนคร มหาบพิตรใคร่สัมผัสจับต้องมัน แต่อาตมาห้ามไว้ เนื่องด้วยขณะนั้นบารมีพระองค์ยังไม่ถึง บัดนี้ บารมีพระองค์เพิ่มพูนถึงที่พระจักรพรรดิราชแล้ว จงนำเครื่องสาตาทั้งหลายนี้ไปใช้เพื่อประโยชน์ในราชการอโยธยาเถิด
ทุกคนฟังเรา หงสาคงจะคอยท่ากว่านันทบุเรงกลับมาจากอังวะ ทำให้เราพอมีเวลาถอยคืนอโยธยา จากนั้น ทัพหงสาวดีทั้งหมด จะระดมเข้าตีอโยธยา ศึกอโยธยากับหงสาจะเริ่มแต่บัดนั้น เราเร่งฝีเท้ากลับอโยธยากันเถิด ยังมีเรื่องต้องทำอีกมาก
พระนเรศวรทรงพระแสงปืนนกสับยาว9คืบจากอีกฝั่งของแม่น้ำสะโตงที่มีความกว้างกว่า 400 เมตร กระสุนถูกสุรกรรมมาเสียชีวิตทันที พระแสงปืนนี้ได้นามปรากฏต่อมาว่า พระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง นับเป็นพระแสงศาสตราวุธกู้แผ่นดินที่ถูกจารึกลงประวัติศาสตร์ชาติไทยอยู่จนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่วีรกรรมยิงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง หงสาวดีได้เพียรส่งกองทัพเข้ามาหลายครั้งแต่ก็ถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยาตีแตกพ่ายไปทุกครั้ง ต่อมาเมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคต พระนเรศวรได้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 มีพระชนมายุได้ 35 พรรษา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนเรศวร พระมหากษัตริยราชชาตินักรบ ผู้กอบกู้เอกราชแผ่นดิน แห่งกรุงศรีอยุธยา
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง อลังการสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ มีอาการตกใจเล็กน้อยช่วงท้ายใช่ไหมฮะ ระหว่างนี้ครับลูกค้าท่านไหนน้องๆหนูๆคนไหนครับอยากถ่ายภาพกับนักแสดงครับเชิญลุกได้เลยครับลุกมาถ่ายภาพกับนักแสดงได้เลย